นั่งนั่งนั่งเลยนั่งเลย ไปแล้วไปไหนวะเนี่ยโอ้โหสูงสูงปิดโอ้โห
อุ้ยขา
เห็นเหมือนกัน
เจอขา โอ้
ตาย คุณเห็นนู่นไหมเนี่ยด้านซ้ายบนเนี่ยหิ้งเก็บหมวกของเราเพิ่มมาอีกแล้วเว้ยหมวกที่เราจะใส่นี่ผมใส่นี้เลยดีกว่าเหมือนแบบเชอร์ล็อกโฮม เอาล่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทะเลทรายคุณอาร์ตพร้อมที่จะออกเดินทางกันหรือยังบอกแล้วว่าเราจะไม่มีอะไรที่จะแบบสามารถหยุดยั้งพวกเราได้กับการแสวงบุญในครั้งนี้
ได้เลย
<laughs> นี่เราเรียกว่าการแสวงบุญเหรอเท่ปะนี่เราต้องปีนขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
น่าจะใช่นะ
เฮ้ยโอ้ยจะมาพัง
เอ้า
เอา ยากเย็นแสนเข็ญนี่ไงผ่านมาได้แล้วอุ้ยจุด save เฮ้ยคุณอาร์ตน้ำอะไรวะเดี๋ยวคุณเห็นอะไรมันกระเด็นมาปะ
นี่ไง เฮ้ย เฮ้ย เออนั่นน่ะดิ
อุ้ย เข้าจุด save ก่อนดีกว่าเพื่อความอุ้ยนก
เข้ามา ชึบชึบหุยนอน
มันไม่ใช่นะไม่น่าใช่หมวกใช่ไหมแล้วน้ำอะไรมันกระเด็นใส่วะเนี่ย อุ้ย
นั่นไง อะไรวะนะเอ้า
อ๋อรู้แล้วผมรู้แล้วอะไรคุณอาร์ต
น้ำพุร้อนใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วเมื่อกี้ มันล่วงไปนู่นแล้วเราต้องผ่านตรงนี้ไปเหรอเนี่ยเราจะตายไหม
โอ้เรา ผมไม่มันต้องลองอ่ะอันนี้มันต้องลองนะ
จะได้รู้จะอุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันแค่แบบดันเราอาจจะลอยขึ้นไปก็ได้นะเว้ยคุณอาร์ต
อ๋อสิ่งดีสิ่งที่ดี
เราอาจจะลอยไป เดี๋ยว
เราจะลอย
ผมอยากลอยขึ้นไปดูอ่ะผมอยากรู้ว่าข้างบนมีอะไรเว้ยคุณอาร์ตฮึบคุณอาร์ตเอาเล็งโอเค
อุ้ย
ไปแล้วโอ้โห โอ้
ว้าว
โห
เออ
โอ้โห เฮ้ยคุณอาร์ต
โอ้โหดีนะผมก่อทันโอ้โห
คือเราขึ้นมาข้างบนเนี่ย เฮ้ยถ้าสมมุติเราไปตามน้ำพุให้น้ำพุดันเราไปอ่ะ มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยคุณอาร์ตด้านบนน่ะ
ไป ดู เออ
คุณว่ามันมีอะไรป่ะ
นั่นน่ะดิ นั่นน่ะดิ
แต่ผมว่าเราจะช้ำตายก่อน ไป เอาล่ะมาทางนี้ปึ๊บจับไว้เดี๋ยว รอคุณอาร์ต เอาหน้าถูไอ้ ไปไม่ถึงคุณอาร์ตคุณไม่ปล่อยมือแล้วมันจะได้ไปไหมเนี่ยเอาละเตรียมตัวไป
เมื่อกี้
เฮ้ยเกาะเฮ้ยคุณเห็นข้างบนไหมคุณเห็นข้างบนไหมแล้วมือ
เฮ้ย นั่นน่ะดิ
ผมว่านะเว้ย ผมจะปล่อยนะคุณเกาะไว้นะโอ้ยคุณปล่อยมือเลยคุณปล่อยมือเลยผมเกาะแล้ว
ผมเกาะไว้อยู่ผมเกาะไว้อยู่ โอ้ ปล่อยละ
เฮ้ยชึบไอ้โอ้โหเรานี่แบบรู้ถึงความลับของเกมคุณอาร์ต
จึ๊ด นี่ไง นี่ไง
นี่หมวกใหม่เป็นหมวกเปลือกไข่นกจะลงไปแล้วนะคุณอาร์ต
มันนี่ เราจะลงไปยังไงกันดีกว่า
เดี๋ยวเราเนี่ยจะเหวี่ยงตัวไปด้านขวาแล้วเราจะพุ่งยาวๆไปเลยเว้ย1 2 3ไป อุ้ย เดี๋ยวก่อน คุณอาร์ตนี่คือเราข้ามมาใช่ปะ
นั่นน่ะดิ
ข้างที่เราผ่านมาไม่มีอะไรใช่ปะผมคิดว่าเราผ่านไปแล้วเราผ่านไปเลยดีกว่าคุณอาร์ตมันก็แค่น้ำพุร้อนอ่ะอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นฟันเฟืองที่เด้งออกมาจากถ้ำเว้ยคุณอาร์ตเฮ้ยคุณอาร์ต
เฮ้ยเราเจอบ้าน
เฮ้ยเข้าได้ด้วย อุ้ย
อุ้ย อะไรวะเนี่ย
ซาลูนเป็นพวกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นโรงเตี๊ยมอะไรพวกนี้คุณอาร์ต
ซาลูน
เฮ้ยนี่นะเออมองไม่เห็นด้วยเนี่ยเออเห็นล้วนๆไปเฮ้ย จึ๊บ
ผมก่อนแล้ว
โอ้ยติดแก้วติดแก้ว
ไปโอ๊ย ผมไปแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเก้าอี้เก้าอี้มันเก่งจริง
โอ้ยผมจับเก้าอี้ โอเคผมปล่อยละขึ้นไปขึ้นไป
ไป ไปชั้นสองเราขึ้นชั้นสอง
เฮ้ยคุณอาร์ตเดี๋ยวนะ
ผมได้ยินเหมือนมีเสียงแบบยิงปืนอะ
เออน่าดิ
ใช่ป่ะผมคิดไปเองป่ะ
ใช่ใช่มีเสียงยิงปืนด้วย
อุ้ยโอ้ยใครมันเตะวะ
เฮ้ย
โอ้ไอ้นี่นิสัยไม่ดีมันเตะเราเฉยเลยคุณอาร์ตเราเข้าจุด save ก่อนเข้าจุด save ก่อนแวบไปต่อไปต่อคุณอาร์ตอุ้ยคุณอาร์ต
โอ้โหหนามเพียบ
ผมบอกเลยว่าผมรับรู้แบบถึงอันตรายมันต้องอันตรายมากๆแน่ๆไอ้ต้นกระบองเพชรพวกเนี้ย
เชือกเชือกเชือกจับเชือกดิ
ผมยังไม่ทันจับเลยคุณอาร์ตเฮ้ยจะเฮ้ยเดี๋ยวคุณอาร์ตอย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง
ผมไม่
ผมจับเชือกได้แล้วผมจับเชือกได้แล้วไปเลยไปเลยคุณอาร์ตไปจับเชือกไว้จับเชือกไว้เอ้ยสวย
นี่ไง
เฮ้ยโอ้เดี๋ยวผมจะปล่อยมือนะคุณอาร์ต ผมจะเหวี่ยงไปข้างล่างมือผมขาดคุณเก่งตัวไว้คุณเก่งตัวไว้จับ
นี่
<laughs> ลำบากจังวะเนี่ย
เฮ้ยเราต้องกระดึบปะเนี่ย
เฮ้ยผมว่าคุณน่าจะเหวี่ยงขึ้นด้านบนไปด้านขวาได้นะเว้ยคุณอาร์ตไปเลย เฮ้ยโอ้ยมือขาดมือขาด
เก่งเก่งเก่ง
เก่งไว้เอ้ยโอเคไปแล้วเอ้ยโอ้ยสวยๆคุณอาร์ตเราลังพ้นไอ้ตัวไอ้คุณเดี๋ยว
เอ อ ผมปล่อยนะผมปล่อยนะ
ไปต่อไปต่อคุณอาร์ตอย่าหยุดยั้ง
เอ้ยผมปล่อยมือนะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
ผมว่าเราต้องใจเย็นคุณอาร์ตคุณอย่าโยกดิคุณอย่าโยกเดี๋ยวเราขึ้นไปโดนข้างบนเอ้ยเอ้ยมือขาดคุณเกร็งขึ้นไปขวาล่างขวาล่างเอ้ยอึ๊บโอเคนิ่งไว้คุณอาร์ต
ผมพยายามไม่ยก ไปนะ
ขึ้นด้านบนนะเราจะขึ้นด้านบนจับไว้อุ้ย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 
มือมันขาดมือมันขาดโอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณเกร็งมือขึ้นข้างบนอย่างเร่งด่วนเลยนะเอ้ยจึ๊บโอเคคุณอาร์ตอ้ายหยุดนิ่งเกร็งไว้คุณอาร์ตเกร็งไว้
จึ๊บ เก่งอยู่
เราไปล่างหรือบนดีวะคุณอาร์ต
ผมว่า
ผมว่า
ผมปล่อยคุณเก่งแบบงอยนะ
โอเคผมเกร็งไว้ผมเกร็งไว้
โอเคนะหนึ่งสอง
เฮ้ยจึ๊บโอเคพอแล้วคุณอาร์ตจับไว้โอเคเรารอดเฮ้ยคุณอาร์ตเดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงอุ้ยอุ้ย
ผมรอแล้ว
เกือบแล้วโอเคคุณล็อกมันนั้นไปนะ
ไปเราไปกันต่อ
เฮ้ย อึ๊บเอ้ยไม่ถึงว่ะคุณอาร์ตเอ้ยจับไว้
เออ โอ้
เฮ้ยจับไว้เอาละเหวี่ยงขึ้นไปอุ้ยคุณอาร์ตเราต้องไปด้านซ้ายว่ะ
โอ้ย เวียง
เราต้องไปด้านซ้ายนะ
เออ
หนึ่งสองไปวู้ก็ไว้
โอ้โห
เดี๋ยวเราจะไป ด้านขวานะคุณอาร์ตหนึ่ง
my god ด้านขวาใช่ไหม
สองไปวู้เอ้ยเจ้าเอ้ยก็ไว้คุณอาร์ต อุ้ยอุ้ยบอบช้ำ
โอ้โห ดีนะข้างล่างไม่มีอะไร
ยังดีที่ไม่ตายเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอ้
หนึ่ง สองไป ไปไม่ได้นะเดี๋ยว
ไป วู้ถึงแล้วเอาละคุณอาร์ตเดี๋ยวผมขอจับไว้แป๊บนึงขอดึงไว้หน่อยผมปล่อยมือนะ
เออ เออ
หนึ่งเอาสักเท่าไหร่ดีคุณอาร์ตเอาเลขเท่าไหร่ดี
เดี๋ยวนะ สามสาม
3นะ หนึ่ง สอง สามไปอุ้ยถึงแล้วสวยคุณอาร์ตโอ้ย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 แขนผมขาดอุ้ยดึงตัวไว้นะดึงตัวไว้นะคุณอาร์ตเราต้องโอ้โห
โอ้โห
คือถ้าเราพลาดแม้แต่นิดเดียวนี่เราต้องไปเริ่มไกลมากเลยนะเว้ย
นั่นน่ะดิ
นี่คือความกดดันคุณอาร์ตเราโยกมากไม่ได้ด้วยโยกมากเราลงไปโดนข้างล่าง
เอาจับไว้จับไว้เออโอ้โห
หุยโอ้โห เอานะทีเดียวไปเลยนะคุณอาร์ต
เออ
หนึ่ง เฮ้ยหนึ่งไปเพื่อนไปวู้จะไว้เอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วคุณอาร์ตตรงนี้ต้องระวังเว้ย ผมว่าคุณเลื่อนมาจับแบบเท่าผมเลยเราต้องจับแบบแคบขึ้นให้ปลายของเราเนี่ยติดเอ้ยเดี๋ยวให้หัวของเราเนี่ยติดปลายไม้มากที่สุดอุ้ยเดี๋ยวตรงนี้ถึงว่าผมว่าเราต้องจับลึกเข้าไปอีกเว้ย
เอาไงดีวะ อ๋อมือ นี่ ฮึบ
เอาละคุณอาร์ตผมบอกเลยว่าการที่เราเอาตัวไว้ข้างบนเนี่ยไม่โดนแน่นอน
แต่เราจะไปยังไงดีวะ
ผมว่าไปได้พร้อมนะคุณอาร์ต
เออ
1 2ยังนะเดี๋ยวสองเองคุณอาร์ตรอซ้ำก่อนดิรอซ้ำก่อนหนึ่งอุ้ย
โอ้
ผมว่าหนึ่งแล้วไปเลยดีกว่าถ้ามันแบบจะเด้งแรงขนาดนี้คุณอาร์ต
ละ
ดีไหม
พอมันขึ้นจังหวะมันขึ้นปุ๊บ
ไปเลยนะ
ผมปล่อยเลยนะ
เดี๋ยวนะอีกนิดนึงเอาถ้าโยกให้มันติดไม้ ไปวู้
โอ้
คุณไม่ปล่อยวะคุณไม่ปล่อยวะ
ผมปล่อยแล้วมันมือมันม้วนไงเห็นไหมพอมันม้วนปุ๊บมันเออ
อ๋อ เฮ้ยจึ๊บปึ๊บปั๊บ เอาละคุณอาร์ตตอนนี้เนี่ยเรากลับมาที่เดิมได้อีกครั้งหนึ่งแล้วเว้ย
เออ
แต่เราเนี่ยจะต้องโยกขึ้นไปให้ได้คุณอาร์ตนั่นคือประเด็นของเราในวันนี้พร้อมนะคุณอาร์ต1 2 ไปนะ1
เออ เออ
2ไปวู้เดี๋ยวหยุดหยุดหยุดอ้าวเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเราเนี่ยต้องเอาหัวไว้ที่ปลายกิ่งไม้ไว้คุณอาร์ตที่เหลือเนี่ย
อย่างนี้เหรอ
อย่างงี้นะเอ้ยแบบนี้ไปได้ป่าวะคุณว่า
ไม่รู้ว่ะต้องลองว่ะ
ลองดูแล้วกัน1
หนึ่ง
อุ้ยโอ้โห
โอ้โห
เริ่มอีกแล้ว1 2ไปเอ้ยเกาะเอ้ยได้แล้วคุณอาร์ตโอ้โอ้คือคุณปล่อยมือนะเดี๋ยวผมจะจับไว้นะเราจะไปด้านขวานะคุณอาร์ต
หุ้ย ผมปล่อยนะ ผมปล่อยแล้วนะ โอเค
เอ้ย
ผมปล่อยนะคุณเกาะไปนะ
อุ้ย โอ้เอาเลยเอาเลยผมเกาะไปแล้วนี่เป็นความภาคภูมิใจและปิติยินดียิ่งเพราะว่าเราเนี่ยอยู่ตรงนี้มาประมาณ1 ชั่วโมงได้คุณอาร์ต
เออดิ ในที่สุด
save ก่อนเลย โอ้ย
อืม
จบคลิปเลยได้ไหมคุณอาร์ตเหนื่อยแล้ว
นะ เหนื่อยแล้วเนี่ย
ไม่ได้คุณอาร์ต
เฮ้ย
เฮ้ย arm rope arm rope โอ้โหคุณเห็นไหมมีทั้งน้ำพุร้อนนะฮะทั้งสิ่งที่เรียกว่า
ลบ
ต้นกระบองเพชรผมเกลียดมันมากเลยตอนเนี้ย อ่ะ
น่าดิ
ผมจะจับมือคุณเฮ้ยจึ๊บอึ๊บ ขยับตัวมันนิดนึงอึ๊บ เอ้ยได้แล้ววู้
โอ้โห
อุ้ยเดี๋ยวเราเนี่ยไปตรงต้องรอน้ำพุร้อนหมดก่อนไว้คุณอาร์ตอีกทีเดี๋ยวรอรอบหน้าน้ำพุร้อนหมดเราจะไปกันเลยนะโอเคป่ะ
โอเค
ไปเดี๋ยวไม่ทันละน้ำพุร้อนคือสัญญาณของการปล่อยมือคุณอาร์ตไปนะปล่อยมือแล้วไม่ทันแล้ว
เอ้ยเดี๋ยว
<laughs> กอดไว้คุณอาร์ตกอดไว้ก่อนโอเค
นี่ไงฐาน
เดี๋ยวนะ แล้วเราต้องไปไงอะ
ผมว่าต้องไปกับน้ำพุ
เออว่ะหรือว่าเราต้องไปกับน้ำพุร้อนป่ะคุณอาร์ตไปไปไปคุณอาร์ตไปไปโอเค ไปแล้วโอเค
เออ
โอ้ยผ่านไปแล้วเอาละถึงจุดเหวี่ยงกันแล้วคุณอาร์ต
เหวี่ยงแล้วอ่ะ
ผมว่าเราน่าต้องเหวี่ยงตัวขึ้นไปด้านบนเว้ยเอ้ยชึบเอาละจับได้ละ
เออ
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะ
อ่ะ
ถ้าเราขึ้นไปด้านแบบด้านซ้ายแทนน่ะ
แล้วก็ เออนั่นแหละดิ
ไม่ต้องเหวี่ยงตัวแล้วผมว่าขึ้นไปดูดีกว่าอาจจะมี
อ่ะเราโอ้โหเห็นแล้ว
โอ้ โห โอเคเราไปขวาเลยแล้วกันคุณอาร์ต 1 2 3ไปเอ้ยเกาะไว้คุณอาร์ตโอ้โหเมือกพอดีนี่เรียกได้ว่าแบบสุดปลายแขนเอ้ยคุณอาร์ตผมว่าคุณต้องระเบิดมือทิ้ง
อ่ะ
ฮือจึ๊บเฮ้ยจุดปีนเขาคุณอาร์ต
เฮ้ยเราจะปีนเขาเหรอ
โอ้ยโอเค รอดปลอดภัยไปดูกันต่อคุณอาร์ตไปดูกันต่อเอาละตอนนี้เรามาถึงที่จุดปีนเขาของแคนยอน2เรามาดูกันซิว่าจะมี
เออ ไป เฮ้ย นี่ไง เอ้า
มันแล้วมันไปเกาะเขาทำไมวะน่ะ
นั่นน่ะดิ
เอาไปแล้ว <laughs> ไอ้พวกนี้
เวรกรรม
ไอ้พวกสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านอุ้ยเอามันกลับมา
เฮ้ยเขากลับมาว่ะกลับมาเฉยเลย
เฮ้ยหรือว่ามันเป็นการบอกใบ้คุณอาร์ต
เฮ้ยเราไปเกาะเขาดูไหม
ว่าเราเนี่ยสามารถเกาะไปกับพวกเขาได้
เออลองไหม
แต่ก็ไม่แน่นะเว้ยอาจจะเกาะไปแล้วล่วงลงไปแล้วมันค่อยปีนขึ้นมาใหม่ก็ได้นะเว้ย
เฮ้ยพวกเรามีจุด save
ลองดูไปเอื้อมขอไปด้วยนะจ๊ะ
แสดงว่าเกาะได้ไม่นาน
อุ้ย
นี่
ข้างล่างคุณเห็นไหมคุณเห็นไหม
เออ
โอเคเราน่าจะต้องเกาะขาเขาแล้วเหวี่ยงตัวด้านล่างเนี่ยไปทางฝั่งขวาไว้คุณอาร์ต
อ่ะผมปล่อยมือไปเกาะเขาแล้วก่อนเลยนะ
โอเค จัดเลยคุณอาร์ต ฮึบเกาะไว้โอเคผมไปละไป
เออ
เดี๋ยวไปมืออ้าโอ้ไปด้วยหมดเลยโอเคผมรู้แล้วคุณอาร์ตเราต้องใช้แบบว่าหลักกลศาสตร์หลักแรงเหวี่ยงเราเนี่ยจะเกาะที่ขาเขาคุณอาร์ตและเราเนี่ยจะใช้แรงเหวี่ยงเนี่ยข้ามไปด้านขวาไง
ความเร็วใช่ไหม โอเค
นั่นคือแผนของผมเอาละคุณอาร์ตเกาะก้นเขาไว้
โอเค
เฮ้ยจึ๊บ ปล่อยไปเอาปล่อยช้าไปหน่อยคุณอาร์ตเอางี้คุณอาร์ตเดี๋ยวผมเนี่ยเป็นคนเกาะก้นเขาเองอยากจับมานานแล้วเนี่ย มาคุณอาร์ตปล่อยวู้เกาะไอ้นั่นแน่เรียบร้อยเราผ่านกันมาได้คุณอาร์ตเอาละคุณปล่อยมือเลยเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาคุณขึ้นไปข้างบนเอง
ดู เออ ได้เลย
เฮ้ยอึ๊บเกาะไว้นะเฮ้ยน้ำพุร้อนอีกแล้วน้ำพุร้อนอีกแล้ว
จืด น้ำพุตลอด
ผมว่าเราน่าจะต้องขึ้นน้ำพุไว้คุณอาร์ต ผมปล่อยมือละไป
อ่ะลองดู
นั่งนั่งนั่งเลยนั่งเลย ไปแล้วไปไหนวะเนี่ยโอ้โหสูงสูงปิดโอ้โห
หุ้ยขา
เห็นเหมือนกัน
เจอขา โอ้โอ้
ตายโอ้โห ไกลเหลือเกินคุณอาร์ตอ่ะคุณปล่อยมือเดี๋ยวผมจะพาคุณทัวร์เอง
เออจึ๊บ
เฮ้ยเอาเดี๋ยวคุณเกาะไว้เลยนะ
เออผมก่ออยู่ผมก่ออยู่
เราไปทางนี้เลยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วคุณอาร์ต
เออลองไปดูไป
ผมว่าด้านบนเนี่ยมันต้องมีอะไรรอคอยโอ้โห
โอ้โห
ผมรู้แล้วมีอะไรรอคอยคุณอาร์ตคุณปล่อยมือมาสิ อยากจะเห็น
ปล่อยแล้ว
ชัดๆโอเคผมว่านะเราน่าไปไม่ได้คุณอาร์ตเราเนี่ยน่าต้องข้ามน้ำพุร้อนไปคุณอาร์ต
เออ กลับ
อ่ะปล่อยมือไปไปไปแล้วคุณอาร์ตเกาะไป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 โอเคเราผ่านน้ำพุร้อนมาได้
โอ้โห
แล้วเราจะไปยังไงวะเอาละมุมนี้สวยๆคุณอาร์ตไปแล้วถึงไหมไม่ถึงสักอย่างมีอะไรให้เกาะไหมไม่มี
โอ้โห
เอาละไปเอาละไปแล้วสูงแค่ไหนเฮ้ยเชือก
เฮ้ยเชือก
อุ้ยจับเชือกอุ้ย โอ้เราอย่าบอกนะว่าเราเนี่ยต้องเหวี่ยงไปตรงไอ้ที่มันมี นักปีนเขาโอ้โหเยอะเลยด้วย
โอ้ ถามจริง
เฮ้ยแต่คุณอาร์ตด้านบนเนี้ยมันอาจจะมีอะไรรอเราอยู่ก็ได้นะเว้ยโอเคเห็นแล้ว
นี่ไง
<laughs> เห็นแล้วเห็นต้นกระบองเพชรแล้ว
เฮ้ยไอ้ฝั่งเนี้ย
โอเค เดี๋ยวเราเอ้ยลองโยกไปดูลองโยกไปดูแวบ เฮ้ยไม่แน่นะเว้ยไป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 เกาะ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 อึ๊บเอ้ยผมปล่อยมือแล้วนะคุณอาร์ต
เฮ้ย เออ เออ
เราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า ว่า มีอะไรรอเราอยู่ข้างบน
อย่างสูงอ่ะ
อุ้ยดูดิบรรยากาศแปลกๆนะฮะไม่เห็นก้อนเมฆเลย
เออได้ดิ
ไม่แน่นะเว้ยมันอาจจะมีของบางอย่างซ่อนอยู่ก็ได้
ไม่รู้ว่ะต้องลองดูปะวะ
เฮ้ย หมวกผมเห็นหมวกคุณอาร์ต
โอ้โห
<laughs> ผมว่าเราไปไม่ได้แล้วล่ะคุณอาร์ต
ไปไงก่อน
ก็ค่อยๆกลับไปที่เชือกเหมือนเดิมคุณอาร์ตแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยไปปีนนักปีนเขาก็แล้วกันเอาล่ะคุณอาร์ตเดี๋ยวเราเนี่ยจะเหวี่ยงไปที่ไอ้เจ้าพวกนักปีนเขาพวกนั้นนะ
อ่า
หนึ่งปล่อยเลยนะคุณอาร์ตปล่อยเลยไปวู้โอ้ยโอ้โหเรียบร้อยเต็มเต็ม เฮ้ยเอาล่ะคุณอาร์ตนั่งประจำตำแหน่งไปจับไว้จับเชือกไว้จับเชือกจับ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 โอ้โหเลยเชือกมาถึงนี่เลย เลยเชือกมาถึงนี่เลยผมปล่อยมือนะคุณอาร์ตไปวู้ ถึงแล้วอุ้ย
โอ้โหไม่ต้องพึ่งนักท่องเที่ยวให้เหนื่อย
เอาแล้วไอ้นี่มันมาให้จับตูดทำไมเนี่ยอ่ะโอเคคุณอาร์ตเราเนี่ย
โอ้
รีบไปกันดีกว่าเราเนี่ยเห็นจุด save อยู่ข้างหน้าเรียกได้ว่ารู้สึกถึงความปลอดภัยคุณอาร์ต
ไปกันเถอะ เฮ้ยข้างหน้ามันเป็นรูปอะไรวะเนี่ย
รูปอะไรก็แล้วแต่ผมนั้นเหนื่อยแล้วคุณอาร์ตเราพักกันก่อนเถอะผมไม่ไหวแล้วว่ะ
ครับผม
เอาเป็นว่านะฮะสำหรับใน part นี้เนี่ยพวกเราขอหยุดไว้เพียงเท่านี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะ
ครับผมและต้องขอตัวลาไปก่อนไปก่อนนะจ๊ะบายจ้า
บ๊ายบายจ้าไปเถอะ
เนี่ย